Step by Step SAP Business One.
สวัสดีค่ะ อีมโคชกรวงตา Senior Functional Consult SAP Business One ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านค่ะ มารับชมเกี่ยวกับการดูข้อมูล Outstanding ลูกหนี้คงค้างด้วยรายงาน Aging Report ใน SAP Business One กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับฟังก์ชันการทำงานนะคะ การดูข้อมูลในส่วนของตัว outstanding ลูกหนี้คงค้างนะคะ ที่เราจะดูกันที่ Aging Report เนี่ยค่ะ เรานะคะจะเข้าไปที่ Business Partner ค่ะ ทางโมดูลทางซ้ายมือตรงนี้เนาะ แล้วก็เลือกตัว Business Partner Report ค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือก Aging ค่ะ พอกด Aging แล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ Customer Aging ค่ะ เมื่อเราทำการคลิกที่ Customer Aging แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะพบข้อมูลดังนี้ค่ะ คือเราสามารถที่จะ group by เป็น Customer หรือว่า Employee ได้ หรือ sum ตามเลขที่สัญญาของการขาย หากว่าเรามีการทำในเรื่องของตัว Blanket Agreement เอาไว้ สามารถที่จะซอสตามกลุ่มได้ตามกลุ่มของ Customer ต่างๆ ที่เราต้องการดูนะคะ แต่หากเราต้องการดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็เป็น all ได้ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ด้านล่างตัวนี้จะมีตัวที่เป็น aging date aging date เนี่ยก็จะ default เป็นวันที่ปัจจุบันค่ะ ที่เราเนี่ยได้ทำการเปิดตัว report ขึ้นมานะคะ เพื่อดูในเรื่องของตัว outstanding ลูกหนี้คงค้างณปัจจุบันนี้ โดยเราสามารถที่จะกำหนด interval เป็น day ได้ตาม criteria 4 ช่องนี้ก็คือเลือกซอสเป็นวันที่เป็นระยะห่างของ range แต่ละ range นี้ได้นะคะ ว่าเราจะแยกประเภทลูกหนี้คงค้างเนี่ยตามกรุ๊ปเป็นแบบไหน หรือ interval เนี่ยถ้าเราไม่ดูเป็น day เนี่ยเป็น month หรือเป็น period ตรงนี้ก็เลือกได้เช่นกัน จากนั้นเนี่ยข้างล่างก็จะมี selection criteria ให้ทุกท่านเนี่ยค่ะทำการเลือกเพื่อ sourcing data ในส่วนของข้อมูลตัว aging report ที่เราต้องการดู โอเค ถ้าอิมแบบต้องการดู all ทั้งหมดเนาะอิมกดโอเคไปเลยค่ะ เมื่อกดโอเคไปแล้วนะคะ ระบบเนี่ยก็จะทำการรันข้อมูลลูกหนี้คงค้างทั้งหมดที่อยู่ในระบบ SAP B1 ที่เราได้มีการบันทึกข้อมูลเข้าไปเนี่ยนะคะออกมา จากนั้นเนี่ยค่ะ ระบบก็จะทำการเรียงเป็นเอกสาร แล้วก็ระบุ range ในเรื่องของวันที่อายุ aging ความคงค้าง แต่ละช่อง range ที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ก่อนหน้า อย่างเช่น 30 60 90 120 หรือว่าเกินแล้ว 120 วันขึ้นไป พวกนี้ก็จะเป็น detail ของเอกสารทั้งหมดนะคะ โดยเรานะคะสามารถที่จะกด ย่อนะคะ เพื่อดูข้อมูลแบบตัวรวมหรือว่าจะ expand ออกมาดูเฉพาะบางรายการก็ได้เช่นกันแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเรามี blanket agreement ในช่องนี้ก็จะมี data ขึ้นมาให้ จากนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำการคลิกไปที่เอกสารที่เกิดขึ้นที่ report โชว์ขึ้นมาเพื่อดูข้อมูลได้เลยนะคะ เช่นอิมกดเข้าไปที่ Thai Document เบอร์ 357 ของตัวนี้ ระบบก็จะทำการโชว์ Data ข้อมูลเอกสารคงค้างของ Customer รายนี้ขึ้นมาว่าเป็น invoice เนี่ยเป็น detail ประเภทอะไรขึ้นมาตัวนี้ได้นะคะ เพื่อใช้ในการตรวจสอบข้อมูลค่ะ อันนี้นะคะก็คือวิธีการดู outstanding ลูกหนี้คงค้างในระบบ SAP Business One ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยมีคำถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะให้อีมนะคะ แนะนำในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานใดใน SAP B1 อีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องทางอื่นๆของทาง ZyGen เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับ SAP Business One ค่ะ ขอบคุณค่ะ